ตูมเคยทะเลาะกับแอร์ภัณฑิลาหนักมากแบบเลิกคบกันเรื่องพี่หนุ่มเพราะว่าเหมือนแอร์เขาเหมือนไปได้ยินเรื่องนี้มานั่นแหละว่าพี่หนุ่มเคยรู้จักมึงแล้วทำไมมึงถึงแบบไม่ค่อยคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยตูม
อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
อืม
ก็บอกว่ามึง กูไม่รู้ว่าจะแบบ
จะเข้าหาเขายังไงอย่างเงี้ยเหรอ
คือ จะทักเขาแบบใน Camfrog ได้ไงวะเพราะว่าวันนี้เขาเป็นหนุ่มกรรชัยที่แบบก็ไม่ได้เหมือนภาพตอนนั้น
อ๋อโอเค
อ๋อเหมือนเรารู้สึกว่านอย
แล้ว ตูมก็ไม่รู้ว่าตูมจะเข้าไปแบบว่าเฮ้ยพี่หนุ่มจำได้ไหมที่เราแบบว่าเนี่ยที่หนูแบบดิวสาวไอ้ก็ไม่กล้าเล่นอะไรอย่างนี้ตูมก็เลยกลายเป็นเคยเจอพี่หนุ่มครั้งหนึ่งแล้วก็คือตูมแค่แบบสวัสดีครับแล้วก็เดินไปเลยพี่หนุ่มเขาคงรู้สึกแบบเฮ้ยจริงๆเราคุยกันได้มากกว่า
อ่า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  เออ อ๋
อ๋
นี้อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพี่หนุ่มก็เหมือนคุยตูมขอบคุณพี่หนุ่มมากนะเหมือนเขาอะเหมือนอยากให้เรารู้ว่าตูมพี่เหมือนเดิมแต่เขาไม่ได้พูดกับตูมตรงๆเขาก็เลยเหมือนเอาไปบอกพี่หอมบอกพี่มดบอกอะไรอย่างเงี้
อืม อ่าอ่า อืม
อ่า
ยสุดท้ายแล้วพี่หอมพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยโทรมาบอกตูมว่า
ก็มาบอกอืม
มึงนี่เบอร์หนุ่มกรรชัยโทรไปหาเขาหน่อย
อ๋
ตูมก็เลยโทรไป
อืม
อ
คุยกับพี่หนุ่มจนสุดท้ายก็ได้ปรับความเข้าใจกันครับขอโทษด้วยที่ตอนแรกไม่
อ่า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 
เออเออเออเข้าใจเข้าใจเลยไม่รู้จะเข้าหาเขายังไง
กล้าทักพี่หนุ่ม เก่งไงเราเก่งไง
อ่า
เออนึกออก
ไปดูบ้านกันไหมบ้านสวยมากดูข้างหน้าแบบเรียบๆเข้ามาข้างในนี่โอ้โห
อ่ะ
ใช่ข้างหน้ามันจะดู private ไปเลยแบบไม่รู้ว่าจะมีอะไรข้างใน
ไม่มีอะไรเออ
ไปกันเองนะเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวแล้ว
โอเค
อ่ะดีเลย
กันทำอาหารเนาะ
รออยากกินแกงเขียวหวาน
อยากกินใช่ไหมโอเคได้เลยเดี๋ยวได้ได้ได้
อ่ะดีเลยให้แม่ทำ <laughs> เดี๋ยวเจอกันค่ะ
อันนี้เป็นสวนกลางบ้านเลย
ใช่อันนี้คือหัวใจของบ้านหลังนี้คือ
อ่ะ
เนอะ
courtyard กลางบ้านครับ
มันดูร่มรื่นร่มเย็นมาก่
ใช
ใช่ครับแต่ว่ามัน
เลยอ่ะ
พูดถึงต้นไม้บ้างได้ไหมฮะ
อันนี้คือมูเตหมดเลย
เอออ่ะเล่าซิมีใดๆจิกเศรษฐ
มู ต้นนี้คือต้นจิกเศรษฐีครับ
เศรษฐี
จิกชื่อว่าจิกเศรษฐีคือจริงๆอ่ะที่ตุ้มชอบเพราะว่า
ี
maintenance ง่ายใบเขาใหญ่มันร่มเงาแล้วก็
ฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ล้วงใบใหญ่ๆ
เวลาตก เวลาเขาร่วงเขาร่วงทีละใบด้วยครับเขาไม่ได้
อ่
อ๋อไม่ต้อง
มัน
า
มานั่งกวาดแบบ
ไม่ต้องเก็บกวาดอะไรอย่าง
เออ
เออดี
เงี้ยคือส่วนใหญ่แล้วว่าต้นไม้ที่อยู่ตรงเนี้ยครับจะเป็นต้นไม้มูเตหมดเลย
เศรษฐี
อ่า
ใครเป็นคนมาดูให้อ่ะ
จ้างเขาแม่
อ๋อจ้างเขามาดู
เราจ้างเขาอันนี้ต้องจ้างให้เขามาทำให้
เฮ้ยแต่โอเคเลยแบบสวนกลางบ้านแล้วก็ตัวเป็น outdoor
เนอะ ดูร่มรื่นอ่ะ
ใช่คือหลังคาเนื่องจากว่าหลังคาของตูมสามารถเปิดปิดได้
อ๋อเหรอ
พอใช่
โอ๊ยขอโทษโทษโทษไหน
พอมันเปิดปิดได้มันก็เลยกลายเป็นว่าต้นไม้ก็รับแสงได้วันไหนฝนตกเราก็แบบปิด
อ่า ปิดอ่า
อะไรแบบอยากกินหมูกระทะก็เปิด
เปิด
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นเนี่ยรับช่องแสงข้างบนได้ครับ
อ เออเออตรงนี้ดีชอบอ่ะ
มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เธอเนาะ
มันจริงๆตูมเป็นคน
ใช่สวย
feel นี้เราเพิ่งรู้ตัวด้วยว่าเราชอบต้นไม้มากจากที่เมื่อก่อนอะคอนโดเก่าคือต้นไม้ปลอมยังไม่มีเลยอะคือตูมไม่ชอบ
อืม
นี่เป็นห้องโอ้โหกระจกหมดเลย
ใช่ครับ
เขาบอกฮวงจุ้ยตรงเนี้ยมันเป็นทางปะทะ
ถูกต้อง
อืม
เออ
ถ้าสมมติจริงๆ
มันเหมือนทางเข้าแล้วมาชนบ้านใช่ไหม
มันเป็นทางเข้า ซึ่งเขาบอกว่าถ้าดีอ่ะก็ดีเลย
อืม
อย่างเงี้ยเอาอะไรวางก็ดีรู้ไหม
ยังไงแม่
ครุฑ
ตอนนี้คุดอยู่ข้างล่าง
เอาไว้ข้างในไม่ได้ต้องมาปะทะอย่างเงี้ย
อุ๊ย
เอางี้เอางี้
ให้อาจารย์เชียงแนะนำหน่อยมะ
เราเอาผู้เชี่ยวชาญเรามีผู้เชี่ยวชาญเขาฝาก VTR มาให้เรา
เอ อใช่ VTR มา
อ่า
เออแล้วก็มีของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้มาตุ่มด้วย
จริงไหมเนี่ย
อ่ะอย่างนั้นไปชมอาจารย์เชียงหน่อยค่ะ
จริงไป
หลังจากที่อาจารย์ได้ดูคลิปบ้านของมะตูมแล้วบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ดูฮวงจุ้ยมาเป็นอย่างดี พลังงานดีมากๆนะครับมะตูมอยู่แล้วจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับในส่วนของห้องรับแขกกระจกเยอะมากเลยฮวงจุ้ยเอาแสง แต่ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยจะไม่เอา ความร้อน ดังนั้นให้แสงเข้าบ้านจะช่วยทำลายพลังงานด้านลบในบ้าน ให้แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานด้านบวก ถือว่าดีมาก อวยพรให้น้องมะตูมนะครับ เป็นช่วงเดือนเกิดวันเกิดด้วย อาจารย์เชียงก็มีของขวัญเป็นภาพองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ ที่อาจารย์เนี่ยได้นิมิตเมื่อตอนที่อาจารย์ไปประเทศอินเดีย ก็ได้ฝันถึงองค์พ่อทรงแผ่อธิสมานกายเป็น 32 ปาง ถือเอาไว้อยู่ในพระกรนะครับ ขอมอบให้กับมะตูมเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่และของขวัญวันเกิด ขอให้มีความสุขมากๆนะครับมะตูมนะครับ
นี
นี่
โอ
อาจารย์เชียงเขา
่
้
ฝากมาให้
ฝากมาให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้มา
โหขอบคุณมากครับ โอ้ย
สวยสด
ตูม
ขอบคุณมากคร
งดงาม
เอั
บ
อสวยเนาะ
อุ้ยสวยมาก
นี่ข้างหน้านะข้างหลังเขามี
ข้างหลังมีลายเซ็นเหรอเป็นแบบเป็นล่ง
ไม่ใช เป็นแบบว่า
นี่
เจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณอาจารย์เชียงครับ
นะฮะ
อ่า
เฮ้ยนี่แดดมันมาเต็มๆเลยนะ
ใช่
ใช่ไม่งั้นร้อน
แต่ไม่ร้อนเลยอ่ะตรงนี้ก็โดนแดดถูกต้องไหมตรงนี้ก็โดนแดด
ใช่โดนคือตอนเช้าอ่ะก่อนเที่ยงอ่ะฝั่งนี้แรงมาก
อ่าแล้วมาเจออีก
แล้วพอหลังเที่ยงไปก็ตรงนี้แรงมากเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าห้องรับแขกจะเป็นห้องเดียวที่ต้องรับแสงจากทั้งสองฝั่ง
อ่า
เต็มเต็ม
ตูมอ่ะเคยมานอนตอนอยู่เดือนแรกตรงนี้นอนเผลอหลับไปพี่หน้าไหม้ไปแถบนึงเลยแดดไม่ได้สู้ไม่ได้ก็เลยต้องสุดท้ายต้องติดฟิล์มครับผม
เออ ร้อนมากเออ
อันนี้คือติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
กี่ห้องนอนเนี่ยทั้งหมด
3ห้องนอนแม่
3ห้องนอน อ๋อนี่ก็เป็นห้องนอนแล้วเหรอ
ขึ้นมาก็เจอห้องนอนเลย
ใช่
อ่า
อันนี้ห้องใคร
อันนี้ห้องนอนตู master ครับ
เดี๋ยวเราลงมา
เดี๋ยวเราลงมาเดี๋ยวเข้ามานี่ก่อนแม่อยู่ข้างบนตูมครับห้องแม่จะได้วิวที่สวยที่สุดอันนี้ห้องพระก่อนคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าห้องพระไม่มี
แล้วแม่
เออ
อุ้ยนางตัวนี้อยู่คอนโดก่อน
ใช่ตัวเอามาต่อเอามา
ใช่จำได้เออ
เออจำได้
คือห้องพระไม่มีจริงๆห้องเนี้ยเขาเป็นห้องแบบไว้ตากผ้าเลย
ก็
อ๋อ
อืม
เลยทำ
ตูมเลยทุบตอนแรกมันเป็นดาดฟ้า
ฮะ
อ๋
อืม
ตูมก็เลยทุบทำเป็นห้องพระเล็กๆไว้นั่ง
อ
โอเค
สมาธิเพราะหลังๆเริ่มอินกับการนั่งสมาธิ
อืม เริ่มนั่งสมาธิ
เพิ่งเสร็จ3วันที่แล้วครับยังไม่ได้
แต่ทำเสร็จทำถูกต้องหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
เออ
นี่ของแม่มดดำนี่ก็จะเป็นโซนพุทธอันนี้เป็นโซนเทพครับ
อ่าสวยงามแล้วนะเออ
อ๋อแล้วจะนี้นั่งสมาธิเหรอ
จริง
ใช่ครับหลังๆตูม
ใช่เขาอินตั้งแต่เขาบวชเนี่ยใช่ไห
อ๋อ
ใช่
ม
นั่งสมาธิแล้วดีขึ้นมากพี่อาร์ต
เออ
อืม
เจอคอมเมนต์ลบๆนั่งสมาธิดีขึ้นเลยจริง
ดี
เหรอ
ลบให้ตายไงเราอ่านคอมเมนต์ลบปุ๊บเรานั่งสมาธิเรามาอ่านอีกรอบนึงอะความหมายคนละความหมายเลย
อ่ะงั้นเรากราบพระเราไปห้องอื่นกันต่อมา
<laughs> ได้
ตอนนี้ก็คือ
ได้ครับ
เราจะได้แบบ
ไปอินเดียกลับมาเริ่มอินเลยใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
อ่ะ
โอ้โหห้องนอนคุณ
Master Bedroom ของตูมครับผมเชิญนะฮะ
เออ
แหมแล้วเป็นคนที่หมอนน้อยนะ
นี่ก็ คือ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
ได้เลยแม่
จะไปให้คนดู
ให้ใครดู
ดูคะ
ให้ผัวเก่ามึงดู
โอ้ย
เอ้ย
โอ้โหอันนี้ก็
ดีเลยเข้าห้องนอนอ่ะ
นี่ไง ถ้าเขาดูอยู่อยากบอกเขาว่าเลิกกับพี่ได้ดีทุกคน
เข้าห้องนอนต้องคุยเรื่องความรักหน่อย
เออ ความรักนิดหนึ่งสิ
คือความรักในห้องนี้มันเกิดขึ้นกับธรรมชาติฮะคือ
เออ อีกแล้ว
อย่ามาแอปอย่ามาแอป
ตูม
เออทำไมต้องแอป
ใชอบที่แบบตื่นมานั่ง
ใช่มัน feel ดีมาก
จิบกาแฟดูทีวีเวลาวันหยุดอะไรเงี้ยครับก็คือจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนเยอะมากมันก็เลยต้องมีทั้งห้องน้ำห้องนอนอยู่รวมไปเดียวกันเลย
เออ ใช่
ชีวิตรักล่ะชีวิตรัก
อืม
ชีวิตรักก็ดีครับผมก็มีความสุขรักครอบครัว
มีแฟนนี่ใช่ไหม
เฮ้ยจริงเหรอ